เงินเดือน หมื่นห้าหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวได้เลย ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อกับผมลดให้ไปเลย สองหมื่น เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Bumblebee หน้าข้าวหลามตัดผ่อนเบาๆนี้ผ่อนเริ่มต้น ถ้า หก ปีก็อยู่ประมาณ หกพัน ไปปลาย หกพันห้าร้อย บวกลบ แม็กใหม่ยางใหม่และประตูหลังให้ด้วย ขับฟรียาวๆ หก เดือนจ่ายค่างวดอีก สาม เดือนนะครับออกรถ เก้า บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศอ้าววันนี้เหมือนเดิมครับ เจอกับผมผู้จัดการหนึ่งครับ เราจะมานำเสนอโปรโมชั่นดีๆ เหมือนเดิมครับ ขับฟรียาวๆ หก เดือนนะครับ หก เดือนนี้พี่ปลอดปลอดหนี้เลยนะครับ ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นครับ จ่ายค่างวดอีก สาม เดือนนะครับ สมมติคันนี้ตีต่าง คันนี้ผ่อนประมาณตีตัวเลขกลมๆประมาณ แปดพัน อ่ะ แปด เก้าพัน เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด พี่ save เงินเลยสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สบายๆเลยของที่ให้ด้วย ฝากระโปรงคาร์บอนนะคาร์บอนแท้ ไฟโปรเจคเตอร์ นี่เป็นหน้า หนึ่งจุดเก้า แล้วนะฮะ สี่สามศูนย์ อ่านะครับสปอตไลท์ใช้ได้นะครับอันนี้นะ เบาะหนังคันนี้เป็นตัว L นะครับนะตัว L คือเป็นมันมีตัว S ตัว L ตัว Z นะครับแม็กใหม่ยางใหม่และประตูหลังให้ด้วยนะนี่รับไปด้วยนะอ่าอีซูซุ สองจุดห้า มีนะครับราคาแสนกว่าบาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Bumblebee หน้าข้าวหลามตัดผ่อนเบาๆนี้ผ่อนเริ่มต้นถ้า หก ปีก็อยู่ประมาณ หกพัน ไปปลาย หกพันห้าร้อย บวกลบ อันนี้ สี่ ประตูออโต้ตัวตัวเตี้ยนะครับ ตัว J นะครับ เครื่อง สองจุดสี่ หายากมากกว่าตัวตัวสูงนะฮะ ราคาไม่แพง ปี สองพันยี่สิบ เอง หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อกับผมส่วนลดไม่ใช่หลักร้อยหลักพันนะครับหลักส่วนลดหลักหมื่น ออกรถ เก้า บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศ อาชีพที่ซื้อได้นะครับ ขายซื้อได้ มีหน้าร้านตัวเอง ค้าขายผลไม้ ค้าขายทุเรียน มีแผงตัวเองนะฮะ มีใบซื้อทุเรียนจากสวนอ่ะซื้อได้นะครับ รับเหมาก่อสร้าง มี อะไรนะเอกสาร จ้างงานจากบริษัทนะครับมีเครดิตออกรถฟรีดาวน์ได้เลย ลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวของของข้าราชการซื้อได้ ขอให้ใบใบรถเรามีตาคุดประทับซื้อได้เลย statement ไม่ต้องมาแนบรับเงินสดมีประกันสังคมซื้อได้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ มีแฟนอยู่ต่างประเทศ หรือมีพ่อแม่อยู่ต่างประเทศ ส่งเงินให้เรามีสลิปชัดเจนโอนเงินชัดเจนซื้อได้เลย ซื้อได้เลยรีบๆเลยนะครับรถเก๋งมีราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อกับผมลดให้ไปเลย สองหมื่น เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดก็อยู่ประมาณ ห้าหกพัน เท่านั้นเองนะครับรถเดิมๆหน้าเดิมหลังเดิมเชฟโรเลตหาไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้เหลืออยู่คัน สองคันเองตัวนี้ตัวสูงปี สองพันสิบเจ็ด ตัว แอล ที เครื่อง สองจุดห้า ราคาไม่ถึง สี่แสน ค่างวดก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าเท่านั้นเองนะครับเงินเดือน หมื่นห้าหมื่นหกพัน ซื้อคนเดียวได้เลย นี่ก็ Vios ซี อาร์ วี ก็มี บี เอ็ม ก็มี Sienta ก็มีอ่าตอนเดียวนี้เป็น best seller ของบางปลาเลย เส้นนั้นผมยืนยันเลยบางปลาเบอร์หนึ่ง
ครองนะ
อ่าเส้นเทพรักษ์นี่บางปลาเบอร์หนึ่งแน่นอน แล้วรถสภาพพร้อมใช้ด้วยครับ บางคันได้เสริมแหนบเพลาลอยไป มีตู้ทึบของใหม่ให้ด้วยสองเมตรสิบ
ค่ะ
นะฮะถ้าอยากได้คอกเหล็กบอกมาเดี๋ยวผู้จัดการระดับล่างสุดของสุวิทย์บางปลาเดี๋ยวจัดการให้แฮร์รี่เนี่ย สวยๆเลย มีติดแก๊ส แอล พี จี บางคันก็ไม่ติดแก๊ส แอล พี จี ปี สองพันยี่สิบ สามแสนกว่าบาท สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะ นี่ก็ราคาเดียวกัน อันนี้ถูกกว่าปี สองพันสิบแปด สองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห
ค่างวดสี่ห้าพันเอง พี่ไปวิ่งงานวิ่งอะไรวิ่งขนลงขนเหล็กพี่เสริมเนี่ยแล้วก็ไปนิดหน่อยเนี่ย
วิ่งไป
สบายสบายเลย สาม เดือนแรกค่างวดพี่ไม่ต้องจ่ายนะ พี่รับเต็มๆเลยจ่ายแต่ค่าน้ำมันไป ส่วนที่เหลือเฮียสุวิทย์จัดการให้ เอฟ ดี ปี สองพันสิบ นะครับ ไฟไฟท้ายเป็นแปดเหลี่ยมละ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเอง แก๊สไม่ติด รถหน้าเดิมหลังเดิมสวยๆภายในเบาะหนังด้วยอยากได้คันนี้ทักมาเลยนะ ทักหาผมส่วนตัวนะ เบอร์โทรจำให้ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง สี่ ผม ผู้จัดการหนึ่งผู้บริหารระดับล่างสุดของเต็นท์รถสุวิทย์ <laughs> พูดให้ดูตลกท่านเอง อัลติสมีนะครับ อัลติสมีนะฮะ นี่ก็เชฟสี่ประตูเออเชฟตัวสูงเหมือนกันอัลเมร่ามี เอฟ ดี สีแดง มีสีแดงสีน้ำเงินแคมรี่มีนะฮะเซียสมีซูซูกิเซียสมีนะครับ อีสุอีสุแคป
เดิมๆสี่ประตูนะคะ
น้ำเดิมเนี่ย สี่ประตูหายากแล้วนะ นี่ก็สี่ประตูสีเทา โอ้สี่ประตูมีเยอะ นี่น่าน่าสเตลละ น่าจะปี สองพันสิบแปด ขึ้น อ่า สิบเจ็ด ปลายปีนะฮะ นี่ก็ หนึ่งจุดเก้า Blue Power อ่า นี่ Highlander ตัวสูง เครื่อง สองจุดห้า ขับเข้าลงเข้าไล่สบาย ๆ เลยนะพี่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อกับผมลดไปเลย สองหมื่น เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดก็ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าไปปลายๆเท่านั้นเองครับ สนใจย้ำอีกที โทรหาผมเลยได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สี่ โทรมานะ อย่าทักไลน์ส่วนตัวผมตอบไม่ทัน สาขาที่ผมอยู่นะตรงตลาดนัดเรือบินบางปลา ถ้ามาไม่ถูกเข้า Google Map พิมพ์คำว่าตลาดนัดเรือบินบางพลีมาถูกแน่นอน อ่ะ วันนี้เบาๆนะครับ วันหน้าเดี๋ยวจะไลฟ์ไลฟ์สดๆให้ดูนะครับ นานๆมาทีช่วยๆซื้อหน่อยเด้อนะครับผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย